สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ มาดูทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ ต้นนี้นะครับ เชื้อราลงแล้วนะครับ นี่นะครับ เชื้อราลงแล้วครับ นี่ ร่วงนะครับ เริ่มหล่นแล้ว นะครับนี่เริ่มหล่นแล้วนะครับ แต่ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ใบร่วงแล้วนะครับ นี่ ถ้าเราไม่ดูบ่อยๆก็จะ รักษาไม่ทันนะครับอันนี้ต้องเริ่มให้ยาแล้วนะครับ นี่ใบเริ่มร่วงแล้วเห็นไหมครับ นี่ร่วงแล้ว เชื้อราลงแล้วครับ ช่วงนี้ฤดูฝนด้วยฝนตก ต่อเนื่องหลายวันนี่เห็นไหมครับ อ่ะเราก็ให้ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนี่แหละนี่ ผสมน้ำ ลด นะครับ นี่เริ่มหล่นแล้วใบเริ่มร่วงแล้ว ข้างบน นะครับก็งามอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ ใบร่วงมาเลย นี่ หล่นมาแล้ว อ่ะทีนี้เราก็จะรดน้ำนะครับ ได้ผสมยาตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผสมยา โคพาโมคาบนะครับรดรอบๆโคนต้นนะครับ ก่อนที่มันจะลุกลามไปกว่านี้ก่อนที่อาการจะรุนแรงนะครับ ลดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็อีกสัก 4-5 วันก็มาลดอีกครั้งหนึ่ง มาสังเกตดูว่าใบยังหยุดร่วงหรือเปล่านะครับ ลดไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย ถ้าเราไม่หมั่นนะครับ ขยันดูนะครับในช่วงนี้นี่ เผลอแป๊บเดียวเชื้อราลง ใบร่วง นะครับ ทีนี้ก็อาจจะรักษาไม่ได้ ตายนะครับ ฤดูฝนนี่ต้องหมั่นสังเกตนะครับ นี่นะครับ ใบก็งามอยู่นะครับ ต้นนี้ อีก4 วัน 5 วันเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าใบมันจะหยุดไหมนะครับแล้วก็มาให้ยาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผสมน้ำ ใส่ในบัวแล้วก็รด รอบโคนต้นเหมือนเดิมนะครับนี่ ยาหมดพอดี หมดแล้วนี่ เดี๋ยวจะไปหาซื้อมา ตุนไว้อีกก่อน นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ